สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาอัดคลิปวิดีโอใหม่นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอที่จะมาแชร์ปัญหาที่พบณตอนนี้ครับ ปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาที่เจอโดยตรงกับคอมพิวเตอร์ของผมเองนะครับทำให้ไฟล์ที่ผมมีอยู่ในคอมพิวเตอร์ทุก drive ไม่ว่าจะแบ่ง partition หรือไม่ได้มันเปิดไฟล์ไม่ได้ อย่างตัวนี้เป็นของ Buds Pro ที่ผมถ่ายวิดีโอไว้เพื่ออัปโหลดลง YouTube ให้ได้ดูกัน ตอนนี้นามสกุลเขาถูกเปลี่ยนเป็น WRUI ซึ่งนามสกุลนี้นะครับมันเป็นนามสกุลของไวรัสที่เรียกว่า Ransom Virus มันจะมีอยู่2ไฟล์2นามสกุลเนาะที่ตอนนี้ที่เจอกันเยอะ ก่อนหน้านี้จะเป็น WEUI แต่ของผมจะเป็น WRUI WEUI เห็นคนแก้ได้บ้างแล้วนะครับในบางคน แล้วก็มีการ แพร่หลายกันพอสมควรแล้วแหละ แต่ WRUI อ่ะเหมือนจะเป็นตัวใหม่มากๆ เพราะว่าได้คุยกับเพื่อนที่เขาอยู่ในวงการคอมพิวเตอร์ที่เป็นด้านเขียนโปรแกรมอะไรอย่างนี้เหมือนกัน เขาก็บอกว่า ไม่เคยรู้จัก แต่ว่าลักษณะการทำงานมันคล้ายกัน เหมือนอัปเดตมากกว่า ซึ่งผมโดนในอาทิตย์ที่แล้วพอดี นะครับ ก็น่าจะ1สัปดาห์ได้แล้ว ประมาณเกือบ1สัปดาห์ ตอนนี้ทุกไฟล์ในคอมพิวเตอร์ไม่สามารถจะเปิดอะไรได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Drive ที่เป็น Drive C Drive C เนี่ยโดนกินถึงดาวน์โหลด โดนกินทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งมันเปิดอะไรไม่ได้ แต่ตอนนี้คอมพิวเตอร์ล้างหมดแล้ว มันก็เลยเปิดได้ พวกนามสกุล ทั่วๆไปแอปพลิเคชันไฟล์โฟลเดอร์เนี่ย compress เนี่ยโดนทุกอย่างเลย อันนี้เป็นที่เก็บข้อมูลของผมก็มันก็โดนทาง Drive เลยเหมือนกัน Drive E เนี่ยเป็น Drive ของทาง HP เขา ซึ่งไว้ใช้ในการ backup โปรแกรม มันรอดไปก็ถือว่าโชคดีไป เพราะว่า HP น่าจะมี Security เอง เพราะเป็น Windows OEM Windows แท้ติดเครื่องนะครับ หน้าตาไฟล์ประมาณนี้เนาะที่โดน WRUI ขั้นตอนแรกที่เราคิดเลยคือ ถ้าติดไวรัสอย่างเงี้ย เราแก้ไขได้ไหมโดยการ rename เอาง่ายๆเลย พอเขาครอบนามสกุลใช่ไหม Enter ไป yes ตอนนี้โชว์ MP4 แล้ว ลองดูว่าดูได้ไหมนะ ครับ ไม่สามารถดูได้ และทุกไฟล์ที่ก่อนที่จะล้างคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็ไม่สามารถดูอะไรได้ ซึ่ง ก็เป็นความโชคร้ายที่เราได้เจอปัญหานี้มา แล้วเจอได้ยังไง เจอเพราะว่าผมได้มีการ ลองที่จะใช้โปรแกรม ที่ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งการดาวน์โหลดโปรแกรมอินเทอร์เน็ตมีความเสี่ยงอยู่แล้วทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่า ถ้าเราคลิกจากเว็บที่ดูไม่น่าเชื่อถือเนี่ยเราไม่รู้เว็บอะไรน่าเชื่อถือบ้างนะ สมมติเรา search อย่างเงี้ย Free for Windows 10 อย่างเงี้ยอันนี้ยิ่งน่ากลัวเลยเพราะว่า เว็บอะไรก็ไม่รู้พวกเว็บ ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะรีวิวโปรแกรมนู่นนั่นนี่ที่ใช้ได้ ซึ่งเว็บพวกนี้เชื่อถือได้อยู่ Shopify เนี่ย มีชื่อเสียง แต่ ระหว่างทางสมมติว่าเราบอกว่าเราอยากได้โปรแกรม Hot Film แล้วกันสมมตินะ ลองดู แล้ว HotFilm เนี่ยมันอาจจะเป็นโปรแกรมเสียเงินใช่ไหม เพราะว่าเขาโฆษณาเต็มเลยเนี่ย เขามีเจ้าของโปรแกรมมีเจ้าของลิขสิทธิ์ ถ้าบางคนบอกว่าชอบแบบว่าไปหาโปรแกรมตัวเต็ม ครับ อันนี้ก็เป็น HotFilm ตัวเต็มนะครับ ซึ่ง ตัวเต็มเนี่ย อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะว่าตัว HotFilm เนี่ย มันมีลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับ พอมีลิขสิทธิ์เนี่ย ถ้าเราหาตัวเต็มเนี่ย มันก็อาจจะเสี่ยงนิดนึง สมมติว่าเข้าไปตรงนี้ โอเค Thaiware เป็นเว็บที่น่าเชื่อถือเนาะเขาปล่อยตัวโปรแกรมฟรีมา ค่อนข้างจะนานสำหรับคนไทย แต่ว่าระหว่างทางที่เราดาวน์โหลดอ่ะ มักจะมีลิงก์ครอบ ซึ่งลิงก์ครอบเนี่ยครับ อย่างเงี้ยเขาจะขึ้นว่า ฟรี เนี่ยซอฟต์แวร์ Thaiware อันนี้เชื่อถือได้ แต่ถ้าบางเว็บอะครับที่เขามีเหมือนกับว่าเป็นปุ่มแบบแวบๆขึ้นมา หรืออะไรประมาณที่เป็นโฆษณาพวกนี้หรือว่ามี layer ทับซ้อนกันอย่างเว็บ ผมลองหาให้ดู ประมาณนี้ อันนี้ไม่บอกว่าเว็บเขาไม่ดีนะ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหม55 มี video editor มีข้างซ้ายนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือทับกันหลายชั้นมาก จนเราไม่รู้ว่าต้องกดอันไหนกันแน่ ถ้าเจอเว็บอย่างเงี้ยนะครับ ปิดไปเลย อย่าเข้าไปเสี่ยง เพราะการดาวน์โหลด อะไรแล้วแต่เนี่ย ระหว่างทางที่เราคลิกลิงก์เนี่ย มันสามารถที่จะติดไวรัสได้เสมอ และอันที่สองคือ ถ้าเรารอดพ้นจากการกดอะไรสักอย่างที่อยู่บนหน้าจอนี้ เว็บนั้นอาจจะมีการแอบแฝงบางอย่างเข้าไปในซอฟต์แวร์ที่เราจะดาวน์โหลดมา ซึ่งมันจะเข้ามาอยู่ในโปรแกรมสักอย่างที่เราโหลดมา ผมยกตัวอย่างอันนี้เป็นโปรแกรมแท้หมด แต่ว่าอย่างพวกนี้เนี่ยพยายามจะลองดูว่า Descript เนี่ยตัวเนี้ยว่าจริงหรือเปล่าว่าใช้ได้ไหม แต่ว่ามันลงแล้วมีปัญหาก็รอดไป แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเกิดไปเปิดโปรแกรมพวกนี้ที่ดาวน์โหลดมาจากเว็บพวกนี้มันมีสิทธิ์ที่จะแตกโปรแกรมออกมา และทำให้คอมพิวเตอร์ของคุณทั้งเครื่องอ่ะ เป็นโปรแกรมนามสกุลนี้ ต่อให้คุณ rename ทุกไฟล์ในเครื่องนะ มันก็จะนกลง มันก็จะไม่สามารถที่จะกลับไปสู่ตัวนั้นได้นะครับ มันก็จะเนี่ยประมาณเนี้ย ซึ่งคอมพิวเตอร์คุณก็จะใช้อะไรไม่ได้ เปิดไฟล์อะไรไม่ได้เลยในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ นี่ก็เป็นปัญหาที่ผมพบเจออยู่ตอนนี้ ถึงแม้ว่าผมจะทำการล้างคอมพิวเตอร์เครื่องนี้แล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเรียกไฟล์สำคัญได้ อย่างไฟล์สำคัญของผมเนี่ยก็พวกวิดีโอพวกเนี้ยเนี่ยผมมีสำรองอะไรพวกนี้เนี่ยวิดีโอที่ไว้ตัดต่อเนี่ยครับ ผมอยากจะเอากลับมาดูก็ไม่สามารถจะกลับมาดูอะไรได้เลย เพราะว่ามันถูกล็อกไฟล์ไว้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ครับว่าใครที่อยากจะดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ที่เป็นโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์เนาะ อันนี้ลองอ่านของจุฬาลองดูของจุฬาก็ได้ เขามีการเข้าหมายมาอย่างชัดเจนเลยว่า RANSOMWARE คืออะไร แล้วก็ เนี่ยติดมาเรียบร้อย เป็นผังของโปรแกรมเรียบร้อยว่าการทำงานเขาเป็นยังไง ลงมาเป็นยังไงนะครับ นั่นแหละ ลองดูอันนี้ได้ ฝากไว้ว่าใครที่จะหาซอฟต์แวร์ที่ติดลิขสิทธิ์มาใช้งาน ซึ่งอาจจะใช้งานคนเดียวหรือ 2-3 คนเนี่ย ซื้อก็ปลอดภัยนะ เพราะว่าคอมเครื่องนี้ผมเป็นคอม Windows แท้ พอ Windows แท้เนี่ย โอกาสที่จะติดไวรัสอะ 3-4 ปีที่ผมใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้มาเนี่ย แทบไม่ติดเลย ถือว่าโอเคมาก เพราะก่อนหน้านี้ก็เป็น Windows ที่แบบลงทีหลัง คือซื้อเป็น DOS มามันจะถูกกว่าใช่ไหมครับ แล้วคุณก็ไปลง Windows ของแท้ก็จริง แต่คุณต้องมาคีย์เองนะ มันก็จะไม่มีเรื่องของ Recovery ที่ติดมาจากผู้ผลิตแบบนี้ครับ เนี่ย Recovery เนี่ยของ HP เขาให้มา เขาก็จะจัดการเหมือนกับว่ากั้น Drive เพราะตอนนี้ทั้งหมดของผมมี 320 ประมาณนั้น แต่บวกกันจริงๆไม่ถึงใช่ไหม เพราะว่าตัวพื้นที่ตรงนี้ไม่ถึงอยู่แล้ว เขาจะกันส่วนหนึ่งของ ฮาร์ดดิสก์ไว้ Recovery ซึ่งส่วนนั้นนะเป็นส่วนที่ปลอดภัย แล้วก็เนี่ยกรณีอย่างเงี้ยไม่ต้องไปวิ่งหาแผ่น ไม่ต้องไปวิ่งหาร้านให้ใครทำให้ ไม่ต้องหาดาวน์โหลดใหม่ เขาสามารถ Recovery ตัวเองได้ แล้วกลับมาสู่สภาพเดิมได้ ถึงแม้จะต้องลงโปรแกรมใหม่ทั้งหมดทั้งเครื่องก็ตามนะครับ ยังไงก็อุดหนุนโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์เถอะครับ แล้วก็สินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย อย่างน้อยๆครับทำให้เราสามารถที่จะใช้โปรแกรมได้เต็มที่แล้วไม่ต้องกลัวไวรัส ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน The Gadget เมื่อคอมผมสามารถกลับสู่สภาพเดิมได้นะครับ ขอบคุณครับ